สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทย พี่น้องวันนี้ยายจะ อัปโหลดให้ดูนะคะว่า นี่นะคะคือยายได้ อบพริกไว้เนาะพี่น้องนะเห็นไหมคะ อบพริกแห้งเนาะเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวนะคะ ยายก็ตั้งเวลาเข้าไว้อยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะปรับอากาศอยู่ที่ ห้าสิบองศานะคะความร้อน ใช้เวลาสองชั่วโมงตอนนี้เหลืออีกสิบนาทีนะคะ เพราะว่า เราง่ายสำหรับการที่จะตั้งเวลาไว้เนาะ เพราะว่าเวลาไปทำงานยายก็จะตั้งไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ออกแล้วก็ปิดไฟนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง แล้วก็มีหลายชั้นอยู่นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ มีทั้งหมดหนึ่ง สองสามสี่ห้าชั้นนะคะ ยายก็จะตากพริกไว้กินหน้าหนาวนะพี่น้องเนาะ ยายก็ต้องลงทุนซื้อของเพราะมันไม่มีแดดพี่น้อง นะคะไม่มีแดดให้ยายเลย ฉะนั้นเดี๋ยวไม่มีพริกกิน เพราะปกติแล้วยายก็จะเอามาจากกรุงเทพเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปกรุงเทพนะคะเราก็ต้องหาวิธีทำ เอง นะคะแล้วก็ปิดฝาเขาไว้อย่างนี้ เหลืออีกสิบนาทีค่ะ เก้านาทีตั้งเวลาไว้สองชั่วโมงตั้งแต่เช้านะคะส่วนเครื่องนี้ มันเป็นเครื่องเล็กนะพี่น้องเนาะ ยายมีสองเครื่องแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าเราก็จะเริ่มทำแคบหมู ตากได้ทุกอย่างนะพี่น้องเนาะมีสองเครื่องตอนนี้นะคะ แต่เครื่องนี้เครื่องใหญ่หน่อยเพราะว่ายายจะต้อง อบหนังหมูนะคะทำแคบหมูพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกอะไรอ่ะต้องทำต่อไปเนาะ ทำต่อไปเพื่อจะได้ไว้กินนะคะอ่ะปิดไม่สนิท เดี๋ยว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  ปิดไม่สนิทเขาก็ยังไม่แห้ง ปิดใหม่โอเค ไม่ได้แล้ว ปิดเขานะคะต้องหาวิธีถนอมอาหาร พริกแห้งที่นี่ร้อยกรัมก็แพงนะคะ เพราะฉะนั้นยายก็ต้องหาวิธีถนอมอาหารให้ได้ แล้วเราก็พัก สักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็กดใหม่อีกสองชั่วโมง แล้วก็ พักเครื่องเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งเนาะ แล้วก็ปรับอีกสองชั่วโมงพอเขาจบตรงนี้แล้วก็ปรับอีกสองชั่วโมงเพื่อที่จะได้พริกแห้งเอาไว้กินนะคะพี่น้อง ก็วิธีถนอมอาหารวิถียายไทยๆนะคะพี่น้อง ชีวิตที่ต้องสู้ อยากกินพริกแห้งก็ต้องอบเองเพราะเราอาศัยแดดไม่ได้นะคะแดดไม่มีให้ยาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเองนะคะ ทีนี้ก็มีเครื่องสองเครื่องแล้ว เราก็ทำแคบหมูหนังหมูอะไรตากพริกนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปแฟรงก์เฟิร์ตอีกไปในเมืองนะคะ เราก็ไปหาซื้อแล้วก็มาตากอีกเหมือนเดิมเพื่อจะได้ไว้กินตลอดทั้งปีเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปต่อไปว่ายายจะทำอะไรในวันอาทิตย์นะคะ พี่น้อง สัตตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าขอบพระคุณเด้อขอพี่น้องอยู่ดีมีแฮงมีความสุขในวันอาทิตย์นะคะ พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ อายุวัณโณสุขังพลังรักก็โกดคือเก่าไม่รักก็โกดนะคะ พี่น้องขอบพระคุณค่ะ วิธีถนอมถนอมอาหารยายไทยๆนะคะ พี่น้อง สวัสดีเนอะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ